ไส้ก็เป็นไส้กรอกนะคะ กับมีหมูสับด้วย อันนี้ดูแล้วแม่หิวเลยอะโหลน้ำผึ้งน่ารักมากข้างหน้าข้างบนนี่น้ำผึ้งเต็มโหลเลยอะ นี่รอบๆสีสันสดใสนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ <laughs> วันนี้เรามีอะไร แม่มีของขวัญมาให้หมีภูของเฌอแตมนะ
นะคะแม่
นี่ ชอบไหมนี่นะคะ วันนี้แม่มีสกุชชี่นะ แบรนด์ใหม่นะคะ
เอามีพึ่
Jingle Bells
งหวาน
น่ารักมาก อันเนี้ยแม่เห็นแล้วนะ
เอา
แม่คิดถึงหมีภูของเฌอแตมก่อนเลยอะเป็นน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวมาแม่ให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างอะแม่ เอาไหมแบรนด์ Jingle Bells นะคะ ส่งมาหลายอันมาก
อันหนูก็อันนี้กินเลยบมเหมือนกันเนาะ
ใช่ น่ารักทุกอันเลยอะแม่เห็นแล้วแบบน่ารักสุดๆอ่ะมาดูอันแรกกันนะคะ น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
อันนี้คือโตเกียวแพนเค้กแล้วก็มีป๊อปคอร์น3สีนะคะ
ฮักแบบ
เรามาเปิดน้ำผึ้งกันก่อนดีกว่าเนาะหมีภูเฌอแตมรออยู่เนาะนี่แพ็กเกจน่ารักมากค่ะ คือแม่ดูแล้วนะทั้งแพ็กเกจทั้งตัวข้างในนี่น่ารักสุดๆเลยอะนี่คือด้านหลังนะคะ น้ำผึ้งใช่ไหมก็ต้องมีผึ้งนะมีตัวผึ้งแล้วก็สีสัน
จับตัวพึ่ง
นี่ไงคะลูกมีผึ้งบินอยู่ เขียนว่า honey
อันนี้ใช่น้ำผึ้งจริงๆนะ
ไม่ใช่น้ำผึ้งจริงนะหมีภู
กินเข้าไปแบบตุ๊กตาได้
แล้วนี่หมีภูตัวจริงอะเปล่า
ไม่ใช่
<laughs> หอมอ่ะอุ้ยหอมน่ากินมากเลยอ่ะหอมหวานๆน่ะนี่นะคะ เป็นโหลน้ำผึ้งน่ารักมากข้างหน้าข้างบนนี่น้ำผึ้งเต็มโหลเลยอ่ะแล้วก็มีหกมาตรงนี้นะ ข้างล่างนะคะ ก็มีลายเส้นนะคะ เขียนว่า Jingle Bell มาดูความนุ่ม slow กัน
ไม่ใช่กินเบล
ชื่อแบรนด์นะคะลูกของ Jingle Bell
ทิกเบลเหรอ ทิกเบลเหรอ
Jingle Bell Jingle Bell ป่ะ
คือไม่มีอะไร
แล้วกลิ่นนะคะ หอมมากอ่ะ หอมอ่อนๆอ่ะโอ้ยน่ารักมาก มาแม่เห็นปุ๊บแบบแม่คิดถึงหมีภูเลยหมีภูไม่ต้องกินโดนัทแล้วมากินน้ำผึ้งโหน่ารักปะล่ะแม่ให้ น้ำผึ้ง <laughs> ต่อไปนะคะ แม่มาแกะนี่ดีกว่าน้ำผึ้ง <laughs> ต่อไปนะคะ แม่มาแกะนี่ดีกว่าโตเกียวแพนเค้กนะ ตรงนี้ก็มีลายโตเกียวขนมโตเกียวใช่ไหม ด้านหลัง มาแกะดีกว่า
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
อุ้ยนี่ก็หอมอะ
อยากดู
หอมเนยอ่ะลูก นี่นะคะ เป็นโตเกียวแพนเค้กเหมือนเป็นขนมโตเกียวนะแล้วไส้ก็เป็นไส้กรอกนะคะ กับมีหมูสับด้วย อันนี้ดูแล้วแม่หิวเลยอะเห็นไหม
เหมือนกันนะ
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีไส้กรอกกับมีหมูสับนะ
พอจะเดินเชิญน้ำผึ้งเราอยากกินน้ำผึ้ง
โอ้ย น่ากินทุกอย่างหอมด้วยอ่ะ แล้วสวยนะดูสิเห็นไหม นุ่ม slow มากหอมด้วย ชอบชอบชอบ ต่อไปก็เป็นป๊อปคอร์นนะคะ มี3สีเลย แต่ที่แม่ดูนี้ถุงข้างหน้าเหมือนกันนะ ถุงข้างหน้าข้างหลังเหมือนกัน ว้าย มีเด็กตกเก้าอี้ เดี๋ยวมาแกะดูกัน มาดูแพ็กเกจก่อนนะคะ น่ารักสุดยอดอ่ะ อันนี้เป็นสีอะไรคะเฌอแตม ป๊อปคอร์นนี้สีอะไร
เต็มบง
สี rainbow นะ หรือสีรุ้งนะคะ
แม่ดู
เอ้า
เกมนี้ไปด้วยแล้วก็จิ้ม
จิ้มน้ำผึ้งเหรอ
เผื่อมีผู้ชอบ
แม่เปิดร้านขายป๊อปคอร์นนะ
มันจะได้จังแต่อันนี้ไม่ชอบ ชอบมาก
ชอบไหม ฮะ
ชอบมาก
ชอบมากเลยเหรอ น่ารักมากอ่ะ
เอาสตรอเบอรี่ไปด้วยนะ
อุ้ยเปิดร้านขายป๊อปคอร์นกันดีกว่า โอ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ย
ได้มีฮันนี่แล้วก็อันนี้ได้ด้วยใช่ไหม
ได้ มาแล้วค่ะ ป๊อปคอร์น3รสนะคะ นี่เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ สีแพ็กเกจข้างล่างเป็นสีชมพูนะคะข้างบนเป็นสีชมพู มีสีแบบว่าสตรอเบอรี่มีสีเข้มเข้มเข้มบ้างนะคะ เหมือนป๊อปคอร์นที่มีสีอ่อนสีเข้มนะ โอ้ยนุ่ม slow มาก อันนี้กลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้เป็นกลิ่นคาราเมล สีรุ้งนี่จะเป็นรสคาราเมลนะคะ เป็นป๊อปคอร์นรสคาราเมล
นะ
นี่รอบๆสีสันสดใสนะคะ
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวฉันก็จะเข้าไปในนั้น
เฌอแตมจะเข้าไปทำไมคะ จะเล่นบ้านขายป๊อปคอร์นแล้วใช่ไหมเฌอแตมจะไปเล่นขายป๊อปคอร์นแล้วค่ะ
อยากไปเล่น อยากไปเล่นแล้ว
<laughs> อันนี้เป็นสีขาวแดงนะคะ อันนี้เป็นรส
รถเฉยๆ
ใช่ เป็นรสเฉยๆ เป็นรสปกตินี่อุ้ยนุ่ม slow ทุกอันเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่รถปกติมันคือรถชีส
อ๋อเฌอแตมบอกว่าเป็นรสชีสละกันนะ เดี๋ยวเฌอแตมขาย หอมน่ากินมากลูก
เราชอบอันนี้มากกว่า
นี่นะคะ ก็เป็นสกุชชี่หมดนี่นะ5อันนี้ก็เป็นสกุชชี่ของ Jingle Bell นะคะ น่า รัก
Jingle Bell Jingle Bell
Jingle Bell สิ
Jingle Bell
เรียบร้อยนะคะ กับสกุชชี่ Jingle Bell วันนี้นะ แม่กับเฌอแตมชอบสุดๆ น่ารักมากนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดไปที่รายละเอียดวิดีโอข้างล่างนะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้ แล้วก็น้องเฌอแตม
ช่วยกัน
ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะ
ละออนให้ด้วย
ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
เอาเปลี่ยนหน่อยนะ
เอ้า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย <laughs> แม่กินป๊อปคอร์นอ้อม
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ